วันนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าชาร์จแบตเนี่ยเขาชาร์จยังไงนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกวิธีที่ถูกต้องนะครับผมขั้นตอนแรกถ้าเราถอดแบตออกมาแล้วเนี่ยให้เราเสียบตัว หัวชาร์จกับตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับผม ประกอบอะแดปเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับผมตามนี้ที่เราแถมไปนะครับ เสียบเลย มับ ล็อกเรียบร้อยแล้วค่อยเอาเนี้ยไปเสียบกับไฟบ้านนะครับผม เสียบให้ดู อ่า ทีนี้ดูยังไงว่าชาร์จเข้าหรือไม่เข้า อ่าอ่าดูง่ายๆอย่างแรกเลยครับคือไฟครับตรงนี้ถ้าเป็นสีแดงขึ้นค้างแบบนี้ครับผมแปลว่ากำลังชาร์จนะครับ แต่ถ้ามันเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็คือชาร์จเต็มแล้ว นะครับผมแล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือสำหรับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับก็คือตัวอะแดปเตอร์เนี่ยจะมีพัดลมอยู่ นะครับถ้าเกิดว่ากำลังชาร์จเนี่ยตัวพัดลมเนี่ยจะทำงานจะมีเสียงลมเนี่ยดังจะได้ยินชัดเจนนะครับผม จะเสียบกับ ถอดแบตเตอรี่มาชาร์จหรือว่าจะเสียบกับตัวรถเนี่ย วิธีการเดียวกันนะครับผมก็คือเสียบกับตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับผมถ้าเป็นชาร์จที่ตัวรถก็ต้องเสียบกับตัวรถก่อนแล้วก็เสียบกับไฟบ้านนะครับผมแล้วก็ดูการทำงานมันที่อะแดปเตอร์ตรงนี้มีสองอย่างคือไฟกับพัดลมนะครับผม เคลียร์ไหมครับผม ส่วนเวลาจะถอดนะครับผมก็ให้ถอดที่ไฟบ้านก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาถอดที่ตัวแบตเตอรี่นะครับปุ๊บเนี่ยตัดการทำงานของอะแดปเตอร์ก่อนแล้วค่อยถอดขั้วออก หมุนหมุน ตามนี้ครับ สำหรับ trick อื่นๆนะครับผมเราจะมาบอกกันในคลิปหน้าๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้สนุกกับการขับ บี เอ็ม นะครับผม ว้าวว้าวว้าว